สถิติผู้ใช้โทรศัพท์มือถือทั่วประเทศไทยประมาณ 90 ล้านเลขหมาย ทุกเลขหมายจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการโทร หากทุกเลขหมายมีค่าใช้จ่ายเดือนละ 300 บาท นั่นหมายความว่าในภาพรวมทั้งประเทศมีค่าใช้จ่ายประมาณ 27,000 ล้านบาท ในการเติมเงินค่าโทรศัพท์ 100 บาท จากทุกๆเครือข่ายจะมีส่วนลดให้กับผู้รับบริการเติมเงินค่าเฉลี่ยประมาณ 3 บาท นั่นหมายความว่าทั่วทั้งประเทศมีการเติมเงิน 27,000 ล้านบาท ผู้รับบริการเติมเงินจะได้รับส่วนลดทั้งสิ้นประมาณ 810 ล้านบาทต่อเดือน คุณอยากมีส่วนแบ่งส่วนลด 810 ล้านบาทหรือไม่ ง่ายนิดเดียว เริ่มต้นโดยการเป็นผู้รับบริการเติมเงินค่าโทรศัพท์ตั้งแต่วันนี้ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดท้อแท้ว่าจะมีส่วนแบ่งได้สักกี่บาท สมมุติเติมเงิน 20,000 บาทต่อเดือน จะได้รับส่วนลดเพียง 600 บาทเอง แต่เรามีวิธีที่จะทำให้คุณได้มากกว่านี้ การซื้อตู้เติมเงินโทรศัพท์ ราคาประมาณเครื่องละ 30,000 บาท คุณแค่นำเงินเข้าระบบด้วยการโอนเงินจากธนาคาร เมื่อมีลูกค้ามาเติม คุณจะมีรายได้เดือนละประมาณ 600 บาท ซึ่งตู้เติมเงินโทรศัพท์ต้องติดตั้งประจำที่ เคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนไม่ได้ และอาจเสี่ยงต่อการถูกลักขโมยเงิน เรามีวิธีให้คุณลงทุนเพียง 1,500 บาท คุณก็สามารถมีตู้เติมเงินที่สามารถพกพาได้สะดวก โดยการนำโทรศัพท์ที่คุณใช้อยู่มาขอลงทะเบียน เพียงแค่นี้โทรศัพท์มือถือของคุณจะสามารถเติมเงินค่าโทรศัพท์ได้ทุกเครือข่าย เมื่อคุณให้บริการเติมเงิน คุณจะได้รับส่วนลดทันทีร้อยละ 3-5 บาท คุณจะมีส่วนแบ่งในเงิน 810 ล้านบาท ยิ่งเติมมาก คุณก็ยิ่งได้มาก นอกจากนั้นคุณยังสามารถขยายสาขาของคุณได้ โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนใดๆ เพียงแนะนำชักชวนให้เพื่อนหรือบุคคลที่คุณรู้จัก มารับบริการเติมเงินเหมือนคุณ คุณจะได้ค่าจ้างในการขยายสาขา ยิ่งขยายสาขามาก รายได้ยิ่งทวีคูณ และที่พิเศษ หากในแต่ละสาขาของคุณ มีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง รายได้ของคุณก็ยิ่งมากมายมหาศาล และที่พิเศษกว่าคือ ทุกสาขาและสาขาย่อยของคุณทั้งหมด มีการรับบริการเติมเงิน คุณจะได้รับส่วนลดทุกสาขา วันนี้คุณกิน เที่ยว นอน หากทุกสาขายังคงรับบริการเติมเงินตามปกติ รายได้ของคุณจะไม่มีวันหยุด เงินลงทุนของคุณ 1,500 บาทวันนี้ จะกลายเป็นเงินล้านในวันหน้า เงิน 1,500 บาท หากคุณไม่ลงทุน แต่นำไปใช้จ่ายตามปกติ ไม่กี่วันก็หมด แต่หากคุณตัดสินใจในวันนี้ คุณได้ระบบการเติมเงินตลอดชีวิต และมีโอกาสทำให้ธุรกิจเจริญเติบโตในวันหน้า ด้วยเงินลงทุนเพียง 1,500 บาท ติดต่อเราสิครับ เราจะให้รายละเอียดสำหรับคุณ